หากเราจะย้อนรอยถอยหลังกาลเวลาไปสัก สามถึงสี่สิบ ปี มหรสพความบันเทิงยามค่ำคืนของคนไทยนั้นอาจไม่ได้มีมากมายเท่ากับในวันที่โลกเจริญก้าวหน้าโดยเทคโนโลยีอย่างทุกวันนี้ และหนังกลางแปลงหรือที่บางยุคเรียกกันติดปากว่าหนังขายยาเพราะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการโฆษณาชวนเชื่อขายผลิตภัณฑ์คือหนึ่งในมหรสพยามค่ำคืนที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะชาวบ้านร้านตลาดชาวชนบทที่อยู่ห่างไกลความเจริญออกไป ในช่วงยุคทองของหนังกลางแปลงหรือช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เรื่อยมานั้นหน่วยฉายภาพยนตร์หรือหนังกลางแปลงที่เด่นดังเกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วไทยแต่ก็มีหน่วยฉายภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศจนถูกเรียกว่าราชาหนังกลางแปลงอย่างสนิทปากเพราะหน่วยฉายของเขานั้นนำพาความตื่นตาตื่นใจไปสู่พี่น้องชาวไทยแทบทุกภูมิภาคโดยการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและโดยสรรพกำลังทีมงานเครื่องเสียงสะเทือนทุ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกสายตาจับจ้องก็คือจอผ้าใบสีขาวมหึมาผืนนั้น ตำนานชีวิตแอ๊ดเทวดาราชาหนังกลางแปลงตำนานจอโค้งเรดาร์จอยักษ์ผ่าโลกจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หนังกลางแปลงเริ่มเฟื่องฟูขึ้นในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อหนังกลางแปลงกลายเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่ทางภาครัฐและภาคเอกชนต่างใช้เพื่อประชาสัมพันธ์ตนเองโดยเห็นได้จากหน่วยเคลื่อนที่ประชาสัมพันธ์ที่โฆษณาข่าวสารจากภาครัฐและหนังขายยาที่โฆษณาและขายผลิตภัณฑ์ของบริษัทตนเองตามหมู่บ้านและจังหวัดต่างๆเป็นต้น หนังกลางแปลงนั้นอาจถูกเรียกในนามหนังล้อมผ้าหนังล้อมรั้วหนังเร่หนังขายยาหรือหน่วยประชาสัมพันธ์ก็ตามโดยในแต่ละชื่อที่ใช้เรียกหนังกลางแปลงนั้นต่างแสดงลักษณะเฉพาะเช่นลักษณะเด่นของหนังล้อมผ้าก็คือการฉายหนังโดยการล้อมผ้าหรือเป็นการปิดวิกสังกะสีรอบๆจอหนังแล้วเก็บค่าเข้าชมจากคนดู หรือถ้าเป็นหนังขายยาลักษณะเด่นก็คือการฉายหนังให้ชมสักชั่วโมงหนึ่งสลับกับการขายสินค้าซึ่งอาจจะเป็นยาหอมยาลมยาดมยาหม่องต่างๆเป็นต้น แม้จะมีหลากหลายชื่อเรียกแต่ก็มีอยู่สามสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ หนึ่ง หนังกลางแปลงต้องฉายในเวลากลางคืน สอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการฉายหนังได้แก่จอผ้าใบสีขาวขนาดยักษ์และมีลำโพงกระจายเสียงรวมทั้งมีเครื่องฉายหนัง และสามคือนักพากย์ซึ่งต้องพากย์กันสดๆและบางครั้งอาจจะมีข้อสี่แถมมาก็คือเช็คเกอร์หรือสายส่งหนังซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์เพราะฟิล์มหนังเรื่องนั้นถูกฉายวนในคืนเดียวกันในหลายจอหลายพื้นที่ด้วยกัน ที่สำคัญก็คือการฉายหนังกลางแปลงนั้นจะต้องฉายด้วยเตาถ่าน ใช้ถ่านฉายจีนแดง แปดสิบ แอมป์ หัวเครื่องยอดนิยม ยี่ห้อโตกิวา ที ห้าสิบสี่ เล่นใน สี่จุดห้า นิ้ว และมีเครื่องปั่นไฟขนาดสัก สามสิบ กิโลวัตต์ รวมทั้งยังมีเสียงฟิล์มวิ่ง หรือแม้กระทั่งหนังขาดช่วงตอนต่อม้วนฟิล์ม อันเป็นของคู่กันกับหนังกลางแปลง ช่วงหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เรื่อยมานั้นต้องนับว่าเป็นยุคทองของวงการหนังกลางแปลงจริงๆ ความนิยมในการเสพมหรสพประเภทนี้กระจายตัวไปทั่วเมืองไทย ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของหนังขายยา หรือล้อมผ้าปิดวิก กระทั่งหนังฉลองในงานมงคลหรืองานอวมงคลก็ตาม ทุกภูมิภาคมีหน่วยหนังกลางแปลงที่มีชื่อเสียง บางเจ้าถึงกับมีหลายหน่วยเพื่อรองรับงานที่มีซ้ำซ้อนกันเลยทีเดียว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเอง แวดวงคนทำหนังกลางแปลงทางภาคเหนือตอนล่างก็ได้ต้อนรับน้องใหม่ แต่ผู้คนมักคุ้นกันดี ในฐานะอาชีพนักจัดรายการวิทยุชื่อดังแห่งเมืองสองแควมาก่อนหลายปี แอ๊ด เทวดา แอ๊ด เทวดาก้าวเข้าสู่วงการหนังขายยาหรือหนังกลางแปลงด้วยแนวคิดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการใช้การตลาดนำหน้าตามประสาโฆษกเสียงทอง เขาถือเป็นเจ้าตำนานหนังกลางแปลงในยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คนหนึ่ง โดยแอ๊ด เทวดานั้นเริ่มต้นจากจอที่เรียกว่าจอซุปเปอร์ลูกทุ่ง ต่อมา สาม ปีหลังจากนั้นจึงได้มีการพัฒนาจอเป็นจอตรงขนาดใหญ่ที่ถูกเรียกขานว่าจอยักษ์ผ่าโลก มีความสูงเท่ากับตึก สี่ ชั้น ความกว้างขนาดหน้าตึกแถวถึง สิบ ห้องด้วยกัน โดยก่อนหน้าที่แอ๊ด เทวดาจะเข้ามาทำหนังกลางแปลงนั้น ที่จังหวัดพิษณุโลกมีขาใหญ่อย่างชาญชัยภาพยนตร์ ซึ่งต้องนับได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการหนังกลางแปลงในจังหวัดพิษณุโลก ในภาคเหนือภาคกลาง มีรถหน่วยฉายหนังกลางแปลงหลายสิบคัน รวมทั้งยังมีลูกน้องทีมงานอีกหลายร้อยคนด้วยกัน กระทั่งเมื่อแอ๊ด เทวดาเข้ามาทำหนังกลางแปลงและมีไทยรัฐเป็นสปอนเซอร์ ชาญชัยภาพยนตร์ก็มีเดลินิวเป็นสปอนเซอร์ไม่น้อยหน้ากันทีเดียว แต่ด้วยความที่แอ๊ด เทวดาเป็นนักการตลาดเต็มตัว ชื่อเสียงกระแสของจอยักษ์ผ่าโลกนั้นโด่งดังไปทั่วประเทศจริงๆ จนทำให้ทีมงานแอ๊ด เทวดาได้มีโอกาสเดินทางไปฉายหนังทั่วประเทศ ซึ่งก็ยิ่งสร้างชื่อเสียงให้กับแอ๊ด เทวดาเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าในสายของคนฉายหนังนั้น หากรู้ว่ามีหนังของแอ๊ด เทวดามาฉายในรัศมีสัก ยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะหลบไม่ไปฉายแข่งด้วย เพราะรู้ว่าผู้คนจะแห่ไปดูแต่หนังของแอ๊ด เทวดา เพราะจะไปดูจอยักษ์ผ่าโลกนั่นเอง แต่แล้วต่อมาได้เกิดเหตุการณ์น่าสลดใจขึ้น เมื่อแอ๊ด เทวดานำทีมงานลงใต้ไปที่ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ปรากฏว่าความโชคร้ายมาเยือน มีพายุเข้าขณะที่คนงานกำลังขึ้นจอหนัง ความรุนแรงของพายุทำให้จอซึ่งรับลมเต็มๆ นำพาให้นั่งร้านพังคลื่นลงมา จนเป็นเหตุให้คนงานเสียชีวิตถึงสามคน และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน จากเหตุการณ์ครั้งนั้นจอยักษ์ผ่าโลกจึงต้องกลายเป็นตำนานแต่แอ๊ดเทวดาไม่ยอมเขากลับคิดค้นจอโค้งเรดาร์ขึ้นว่ากันว่ามันเป็นจอขนาดใหญ่ที่กว้างถึง สี่สิบสอง เมตรสูงประมาณ สิบแปด เมตรใช้นั่งร้านต่อขึ้นไปถึง สิบสาม ชั้นและมีพื้นที่จอรวมกันถึง เจ็ดร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรด้วยกันลักษณะการตั้งโครงสร้างโค้งเหมือนมีสองจอหันหลังโค้งชนกันเพื่อรับแรงลมมีความปลอดภัยมากขึ้นรวมทั้งยังมีคุณลักษณะพิเศษก็คือสามารถฉายหนังได้สองจอพร้อมกันคนละด้าน การขนย้ายอุปกรณ์ในแต่ละครั้งนั้นต้องใช้รถบรรทุกกว่า ยี่สิบ คันจนกลายเป็นคาราวานหนังกลางแปลงกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นทีมงานยังมีเอกลักษณ์อีกอย่างที่น่าจดจำของผู้คนที่พบเห็นก็คือหัวเกรียนทุกคนและในการฉายหนังแต่ละครั้งนั้นจะมีสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ที่เป็นป้ายให้การสนับสนุนเช่นบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดบริษัทริเวอร์บราเธอร์ประเทศไทยจำกัดหรือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีคำว่าจอบรอนสะท้อนแสงจอแรกของโลกเป็นคำโฆษณาได้ยินตามสถานีวิทยุจนติดหูและนับได้ว่าแอ๊ดเทวดาสามารถใช้การตลาดนำหน้าอย่างทันสมัยมากในยุคนั้น ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันที่หนังกลางแปลงของแอ๊ดเทวดาโด่งดังคับฟ้าเดินสายฉายทั่วประเทศก็ยังมีหนังกลางแปลงที่มีมาตรฐานมีความคิดสร้างสรรค์มีการลงทุนไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าแอ๊ดเทวดาในหลายพื้นที่หากแต่ว่าไม่มีเจ้าไหนที่จะโด่งดังได้จริงอย่างแอ๊ดเทวดาไม่ว่าจะเป็นที่เด่นดังในหลายพื้นที่ในยุคนั้นอาทิเช่น สุทธาภาพยนตร์หรือเจ้าพระยาฟิล์มที่จังหวัดอุบลราชธานีไทยแหลมทองหรือรุ่งสุริยาภาพยนตร์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจะเป็นเสนอจิตที่จังหวัดนครราชสีมาและที่เก่าแก่โด่งดังมีหน่วยฉายกระจายรับงานมากมายอย่างนันทวันจังหวัดสุรินทร์หรือเพชรเกษมภาพยนตร์ที่โด่งดังไม่แพ้กัน ส่วนเจริญการช่างจากอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนั้นใช้จอระดับ ยี่สิบเจ็ด เมตรใช้โครงเหล็กก่อสร้างเป็นนั่งร้านโครงจอสูงถึง เจ็ด ชั้นมีขาตั้งถึง สิบเจ็ด ขา นอกจากนั้นยังมีเฮงฟิล์มที่ขอนแก่นหรือทิพย์เกสรภาพยนตร์ฉะเชิงเทราที่มีจอใหญ่สุดที่ ยี่สิบหก เมตรด้วยกันหรือจะเป็นบุญเต็กภาพยนตร์จังหวัดเพชรบุรีกับจอโค้งเรดาร์ที่ไม่แพ้แอ๊ดเทวดาที่หน้ากว้าง สามสิบห้า เมตรกับลำโพงนับร้อยตู้ มีข้อมูลภายหลังจากทีมงานแอ๊ดเทวดาบางคนว่าจอแอ๊ดเทวดานั้นหน้ากว้าง สามสิบสอง เมตรไม่ถึง สี่สิบสอง เมตรที่เคลมไว้ส่วนจอ สี่สิบสอง เมตรนั้นปรากฏว่ามีเครือวันภาพยนตร์จากจังหวัดอุดรธานีคือเจ้าของสถิติตัวจริงนอกจากนั้นที่เมืองอุดรยังมีจำจันภาพยนตร์ที่ ยี่สิบสี่ เมตรอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีข้อมูลอีกว่าจอบรอนสะท้อนแสงจอแรกคนที่ทำขึ้นมาจริงๆคือมงคลซาวอัมพวาแต่ไม่เคยออกสื่อจึงไม่มีใครรู้จักแต่จอบรอนมีปัญหาแสงสะท้อนเยอะจึงเลิกใช้ไปนอกจากนั้นจอของมงคลซาวอัมพวายังยาวกว่าและโค้งกว่าจอของแอ๊ดเทวดาอีกด้วย ที่อัมพวายังมีจอของรอบุปผาภาพยนตร์ที่หน้าจอสั้นกว่าแต่มีส่วนสูงมากกว่าจอของแอ๊ดเทวดาอีก นอกจากธุรกิจหนังกลางแปลงที่รุ่งสุดขีด ในระหว่างนั้นแอ๊ดเทวดาก็ยังทำเวทีลิเกที่ตลาดโคกมะตูมที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกถิ่นของเขา ยังเคยมีปรากฏภาพว่าเขาเคยขึ้นเวทีกับสักกลินดาวร้ายลิเกดังในตำนาน ซึ่งเติบโตมาจากเวทีลิเกโคกมะตูมแห่งนี้ พร้อมๆกับการขึ้นเวทีเล่นมุกร่วมกับตลกหลายคนในพื้นที่ เช่น มอมเหยิน หรือแม้กระทั่งนายโยงที่ในวันนั้นยังใช้ชื่อว่าโย่งพิษณุโลก กว่า แปด ปีในวงการหนังกลางแปลง ท่ามกลางความรุ่งโรจน์ยังฉุดไม่อยู่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แอ๊ดเทวดาเล็งเห็นว่าธุรกิจวงดนตรีลูกทุ่งทำการแสดงเดินสายในต่างจังหวัดได้รับความนิยม แอ๊ดเทวดามีพื้นฐานจากการเป็นผู้จัดรายการสด ประกวดร้องเพลง จึงอัดแผ่นเสียงนักร้องที่ชนะการประกวด และทำการเปิดวงดนตรีลูกทุ่ง โดยตั้งชื่อว่าวงดนตรีลุกทุ่งไทยรัฐตามชื่อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ขณะนั้นเป็นสื่อยักษ์ใหญ่มีชื่อเสียงโด่งดังครับประเทศ แอ๊ดเทวดาใส่ชื่อเสียงของไทยรัฐตั้งวงดนตรี เนื่องจากนักร้องในวงนั้นเป็นนักร้องที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย วงดนตรีลุกทุ่งไทยรัฐเดินสายรับงานแสดงทั่วประเทศโดยระบบแสงสีเสียงทันสมัย ด้วยการลงทุนอย่างมโหฬาร เวทียิ่งใหญ่อลังการแดนเซอร์นับร้อยชีวิต ประกอบกับโฆษกเสียงทองอย่างแอ๊ดเทวดา วงดนตรีลุกทุ่งไทยรัฐของแอ๊ดเทวดาจึงเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ความเป็นคนเหนือคนของแอ๊ดเทวดานั้นมักปรากฏออกมาให้เห็นผ่านการทำงานของเขาเสมอ มีการบันทึกตำนานการฉายหนังข้ามแม่น้ำน่านไว้ สืบเนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จังหวัดพิษณุโลกจัดงานฉลองครบรอบครองราชย์ สี่ร้อย ปี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีกิจกรรมสำคัญภายในงาน มีการแข่งขันเรือยาว มีมหรสพต่างๆมากมาย ในช่วงกลางคืนมีไฮไลท์คือ มีการฉายหนังกลางแปลงข้ามแม่น้ำน่าน ซึ่งแน่นอนงานนี้แอ๊ดเทวดารับผิดชอบ หลังทำการซักซ้อมกันอยู่นานหลายวันจนเข้าที่ ปรากฏว่ากลายเป็นว่าจอผ้าใบมีปัญหากับแสงสะท้อนจากลำน้ำน่าน สุดท้ายจอฉายภาพยนตร์ข้ามแม่น้ำน่านต้องทำขึ้นจากไม้อัดแล้วทาสีถึง หนึ่งร้อยสิบหก แผ่น โดยภาพยนตร์ที่นำมาฉายในครั้งนั้น คือเรื่องมหาราชดำ ท่ามกลางความสำเร็จทางธุรกิจ หยิบเงินได้เงิน หยิบทองได้ทอง แต่เส้นทางชีวิตของแอ๊ดเทวดากลับต้องประสบกับมรสุมที่พัดโถมเข้ามา เมื่อเขาต้องถูกผูกโซ่ตรวนเดินเข้าตาราง ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี ร่วมฆ่าโดยเจตนา คอลัมนิสต์ชื่อดังเหล็กเพชร หรือนายวิทูลกวยปนิก หัวหน้าข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ โดยราชาหนังกลางแปลงติดคุกระหว่างดำเนินคดีเป็นเวลานานถึง หนึ่งปีสิบเดือน ก่อนที่ศาลอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว กระทั่งในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบแปด ศาลฎีกาจึงมีคำพิพากษายกฟ้องยืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ แอ๊ดเทวดาหรือนายวัชรพลลิมประพันธ์เดิมชื่อนายคำรณนายจันทร์หรือนายอรรถพลลิมประพันธ์มีชื่อเล่นว่าแอ๊ดเกิดเมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ช่วงต้นของชีวิตเคยเข้ารับราชการเป็นตำรวจพลร่มที่ค่ายนเรศวรอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในช่วงที่รับราชการมีโอกาสได้ทำกิจกรรมบนเวทีบ่อยครั้งมีโอกาสร่วมงานกับพิธีกรนักจัดรายการชื่อดังซึ่งในสมัยนั้นนักจัดรายการนิยมใช้ฉายาหรือนามแฝงมากกว่าชื่อจริง ครั้งหนึ่งแอดถูกถามว่าใช้ชื่ออะไรในการทำงานแอดได้นึกถึงตนเองขณะที่โดดร่มลงมาจากเครื่องบินการได้ลงมาจากฟ้านั้นเปรียบเสมือนกับเทวดาจึงตอบไปว่าแอ๊ดเทวดา หลังพ้นมลทินแอ๊ดเทวดากลับมาจัดรายการวิทยุในนามรายการโลกสีขาววิทยุเพื่อสังคมถ่ายทอดผ่านดาวเทียมจากห้องส่งที่ตลาดโคกมะตูมถิ่นของเขาผ่านคลื่น เอ เอ็ม เก้า สถานีครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าสิบ จังหวัด ต่อมาจึงได้จับธุรกิจเคมีเพื่อการเกษตรที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นจนธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีก่อนที่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายวัชรพลลิมประพันธ์แอ๊ดเทวดาได้สิ้นใจอย่างสงบณบ้านพักเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปดห้า ถนนพระองค์ดำ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แพทย์ชันสูตรพบสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากโรคประจำตัวจึงทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันปิดตำนานราชาหนังกลางแปลงจอโค้งเรดาร์จอยักษ์ผ่าโลกที่สิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel